ก็รู้มาว่าเคยผ่านประสบการณ์เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดในสมองโป่งพอง
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะ พี่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะปกติเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอะค่ะแล้วยังได้ตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปีด้วยค่ะ แต่มีเหตุการณ์หนึ่งอะค่ะจำได้ไม่มีวันลืมเลยค่ะเพราะว่าอยู่ดีๆตัวเองก็วูบไปซะเฉยๆอย่างนั้นนะคะซึ่ง วันนั้นเป็นวันที่ ทำงานปกติแล้วก็ต้องสรุปงานประจำ อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าปวดหัวมากๆเลยอะค่ะตอนแรกก็คิดว่าตัวเองอะเป็นไมเกรนนะคะปกติทั่วๆไปก็ไปหายาไมเกรนมาทานนะคะ สักพักหนึ่งได้อะค่ะ อยู่ดีๆก็วูบไปแบบไม่รู้สึกตัวเลยอะค่ะ แล้วก็มาตื่นอีกทีก็มาอยู่ที่ห้องพักฟื้นที่โรงพยาบาล
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
มีปวดหัวอะไรอยู่ไหม
ไม่ค่อยปวดแล้วค่ะ
เดี๋ยวสักพักอาการดีขึ้นน่าจะกลับบ้านได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ทำให้พี่รู้ว่าการที่เราคิดว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย มันไม่เพียงพอค่ะมันจะต้องมีผู้ที่ช่วยดูแลเราได้อย่างถูกวิธีและก็ถูกต้อง ซึ่งก็คือโรงพยาบาลลำปางแห่งนี้ นอกจากจะเปลี่ยนชีวิตของพี่ไปแล้วเนี่ยยังทำให้ความคิดของพี่เปลี่ยนไปด้วยเพราะพี่ไม่คิดว่าโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยจะดูแลและก็รักษาเราได้ทันสมัยขนาดนี้ ซึ่งพี่ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลลำปางเป็นอย่างมากค่ะ
ความจริงอาการพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองเนี่ยอาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการเฉียบพลันแล้วก็มีอาการแสดงออกมาที่ชัดเจนเช่นคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดโป่งพองแตกก็จะมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงขึ้นทันทีบางคนถึงกับหมดสติหรือว่าไม่รู้สึกตัวเลย หรือในกรณีที่เช่นเป็นโรคอัมพาตหลอดเลือดสมองอุดตันคนไข้จะมีอาการของ หน้าเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงหรือว่ามีชาของแขนขาซีกใดซีกหนึ่งเป็นต้นซึ่งจะมีอาการแสดงที่ชัดเจน แล้วเราต้องสู้กับเวลา ซึ่งเวลาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนไข้มาก เพราะว่าเวลาที่เราสูญเสียไปเพียงแค่1 นาทีเนี่ย อาจจะพลิกชีวิตเขาจากคนปกติกลายเป็นคนพิการได้ เพราะฉะนั้นทุก1 นาทีนี้มีความสำคัญกับคนไข้ เพราะฉะนั้นบริการตรงนี้มันก็เลยจะต้องเปิดตลอดเวลา 24 ชั่วโมง เพราะเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าคนไข้จะมาตอนกี่โมง การรักษาเส้นเลือดโป่งพองเนี่ยในปัจจุบันเรามีรักษาอยู่ 2 แบบก็คือ 1 คือการผ่าตัดกับ 2 การใช้รังสีร่วมรักษาระบบประสาทนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากการศึกษาของการทางการแพทย์เนี่ยจะพบว่าการรักษาด้วยการผ่าตัดเนี่ยภาวะแทรกซ้อนนี่มีถึง 23% แต่ถ้าเกิดรักษาด้วยการรักษาด้วยรังสีร่วมรักษาของระบบประสาทเนี่ยจากภาวะแทรกซ้อน 23% จะลดลงเหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้น ถ้าเราดูเรื่องของการอยู่รักษาในโรงพยาบาลเนี่ย จากการผ่าตัดจะใช้ระยะเวลาในการรักษายาวกว่า แต่ถ้าเกิดเรารักษาวิธีเรื่องรังสีเรื่องรักษาระบบประสาทเนี่ยจะทำให้คนไข้รักษาเนี่ยสั้นลง ในอดีตเนี่ยเราให้มีแต่ให้แก่ยา ซึ่งคนไข้พวกนี้หลังจากได้ยาปุ๊บสุดท้ายเขาก็ยังมีอาการอ่อนแรงเหมือนเดิม
โรงพยาบาลลำปางเราเนี่ยมีความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทุกชนิดทุกรูปแบบเลยก็ว่าได้นะครับ เรามี อุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากนั้นนะฮะเรายังมีทีมแพทย์ที่เป็นแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ พร้อมที่จะรักษาทั้งในแบบที่จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด หรือรักษาด้วยการอุดหลอดเลือดผ่านทางเส้นเลือดแดงสำหรับในรายที่ถ้าจำเป็นต้องรับการผ่าตัด เราก็สามารถผ่าตัดได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย นะครับ เรียกได้ว่าโรงพยาบาลลำปางเรามีความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสำคัญของหัตถการนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำด้านนี้อย่างเดียว ซึ่งมันจะต้องขึ้นอยู่กับระบบการดูแลของผู้ป่วยที่ดีด้วย เพราะว่าถ้าเราสามารถที่จะรักษาคนไข้ตรงนี้ทัน คนไข้จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม